โรคทางสายตา ถ้าเกิดรู้สึกว่าดวงตาของเราผิดปกตินะ มีปวดศีรษะปวดตาตาแห้ง เคืองตาตาพร่ามัว
ครับ
ตาไม่สู้แสงปวดคอบ่าไหล่ ปรึกษาแพทย์ครับ เพราะท่านอาจจะมีอาการ
อืม
CVS นะครับ หรือว่า Computer Vision Syndrome ได้นะครับ ซึ่งโรคนี้ครับก็เกิดขึ้นในโลกแบบปกตินี่แหละที่เราเสพสังคมออนไลน์กันอย่างใกล้ชิด
ครับ
นะครับ เราดูแต่หน้าจอ
เพ่งจอมากเกิน
เพ่งจอมากเกินไปนะครับ
ครับ
ซึ่งกลุ่มทางนี้ครับเขาบอกว่าการใช้สายตากับคอมนานเนี่ยก็จะมีอาการอย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้น
อืม
แต่การศึกษานะประมาณร้อยละเก้าสิบนะครับผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์มากกว่า
ครับ
สาม ชั่วโมงต่อวัน คุณต้นเกินไหม
ผมเกิน แล้วผมเนี่ย ผมพูดตรงๆ ผมเนี่ย เข้าข่ายเต็มๆเลย
เข้าข่ายเลยนะ
ตอนนี้คือพยายามลดลดการใช้พยายามพักสายตาให้มากขึ้น
อืมอืมอืม นะครับ เขาบอกว่าสาเหตุนะอาจจะเกิดจากการที่เรากระพริบตาบ่อยๆ เวลาเจอแสงจากคอมพิวเตอร์จ้าๆมา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ แล้วก็สภาวะการสะท้อนจากตัวอักษรทำให้เราบางทีต้องโฟกัสตัวหนังสือบนหน้าจอเนี่ยมากเกินไป
ครับ
ส่วนวิธีง่ายๆที่จะช่วยป้องกันหรือว่าหลีกเลี่ยงได้นะคุณต้นนะ
ครับ
คือหนึ่งการกระพริบตาเนี่ยเขาบอกว่าต้องกระพริบตาให้บ่อยขึ้น
อืม
การนั่งจ้องหน้าจอนานๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะทำให้อัตราการกระพริบตาเนี่ยลดลงนะ
อืม
อืม
เพราะนั้นเราต้องเพิ่มการกระพริบตาเอง
เพิ่มกับการกระพริบตาที่เราจ้องอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
นานเนี่ยปกติคนเราอ่ะถ้าเวลาปกติประมาณสักเอ่อหกถึงสิบครั้งอ่ะต่อนาทีเนี่ยเราจะมีการกระพริบตาโดยปกตินะอ่าแต่ถ้าบางที
ครับ อืม อืม ครับ เออ ครับ
บางทีถ้าเราจ้องหน้าจอนานๆนะครับ ก็อาจจะทำให้แบบเนี่ยเอ่อเราแบบลืม
กระพริบตาน้อยลง
ลืมกระพริบตาอ่าจะทำให้ตาแห้ง
ครับอืม ครับ
นะครับ แล้วก็สองครับ เราอาจจะปรับความสว่างในห้องทำงาน
ครับ
นะครับ แล้วก็หน้าจอคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสม คือลดแสงสว่างจากภายนอกหรือแสงจากห้องทำงานที่สว่างมากเกินไป
อืม ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ปรับเพิ่มความแตกต่างของสีระหว่างตัวอักษรเพื่อให้มีการแยกพื้นจอกับตัวอักษรได้ให้ง่ายมากขึ้น
ครับ
สามครับ พักสายตาทุกๆชั่วโมง โดยเขามีสูตร ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ
อืม
นะครับ คือละละสายตาจากหน้าจอและมองระยะไกลประมาณ ยี่สิบ ฟุตทุกๆ ยี่สิบ นาที
อ่า โฟกัสให้ไกลขึ้นบ้าง
ใช่ แล้วเวลามองทีก็ใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบ วินาที
ครับ
ยี่สิบ ฟุตนะครับ
อืม
แล้วก็ ยี่สิบ วินาที
ครับ อ๋อ
ใช้ไป ยี่สิบ นาที ยี่สิบ ฟุตยี่สิบวินาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช้วิธีการแบบนี้ ครับ
อ่า แล้วก็ สี่ ครับ ปรับระดับการมองจอคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ ห้า ครับ ใส่แว่นสายตานะครับ ที่เหมาะสม
อืม
บางทีถ้าเพ่งนานๆอาจจะทำให้ปวดกระบอกตาได้ บางทีเราอะอายุเยอะๆอย่างเงี้ยสายตาบางทีมันสั้น
ครับ
แล้วคนที่เคยสายตาสั้นน่ะ แล้วมาบอกว่าตัวเองสายตาปกติจริงๆไม่มีนะ
อืม
สั้นก็คือสั้น ยาวก็คือยาว
ครับ ครับ
เท่ากับว่าอย่างผมเนี่ย ผมมีสองสายตาก็คือทั้งสั้นทั้งยาว
อืม
อยู่ในตาเดียวกัน
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าฉะนั้นครับ ใครที่อยู่หน้าจอนานๆก็นำเคล็ดลับวิธีแบบนี้ไปปรับใช้ จะได้ช่วยนะฮะ ป้องกันไม่ให้คุณเป็น computer vision syndrome ครับ
ครับก็
อืม
ผมตอนนี้ก็พยายามลดเนี่ยแล้วก็ใช้วิธีการแบบเนี้ยก็ก็ดีขึ้นนะก็ช่วยได้นะครับ
ดีดีดีคุณต้น ครับ อืม